ก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาประมาณ 7 ปีครึ่งเต็มที่แล้วในเมื่อมีผู้ติดเชื้อตายขนาด 2,500 กว่าคนก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีลาสิกขาบทเข้าไปอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพักบวรพระพุทธศาสนาแล้วก็บวชไม่สึกจนกว่าจะสิ้นลมหายใจอย่างน้อยก็บวชให้กับผู้เสียชีวิต 2,500 กว่าศพชดเชยที่บริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วทำให้พวกเขาตายก่อนวัยอันควรอย่างน้อยบาปกรรมนี้จะได้ลดทอนลงไปไม่ติดไปถึงชาติหน้าส่วนตัวผมเองถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อบวชไปแล้วพ้นจากสถานะนายกรัฐมนตรีไปแล้วไปบวชวัดไหนผมจะตามไปบิณฑบาต99 วันติดต่อกันเพราะว่าเกรงว่า จะไม่มีคนไปบิณฑบาตให้อย่างน้อยก็ได้ข้าวปลาอาหารจากผมไปบิณฑบาตทั้งหมด99 วันด้วยคำสัตย์ว่าผมไปแน่นอนวันไหนก็ได้ส่วนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หลังที่นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานสบคเนี่ยประกาศ ให้หยุดนะฮะให้หยุดนะฮะทุกอย่างนะฮะให้หยุดทุกอย่างเฉพาะเหลือห้างเฮิ่งปิดหมดเหลือเฉพาะ มาหาหมอมาฉีดวัคซีนมาตรวจเชื้อ ไม่จำเป็นห้ามเดินทางเพราะฉะนั้นจะมีประชาชนเดือดร้อนอยู่ประมาณ15 ล้านคนเพราะฉะนั้น15 ล้านคนเนี่ย ผมขอ เสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เยียวยาพวกเขาอย่างน้อย เดือนละ 5,000 บาทนะครับเดือนละ 5,000 บาทคือ1เดือนไหนๆก็14 วันเนี่ยสรุปสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเสียทั้งเดือนก็ต้องเยียวยาพวกเขาเดือนละ 5,000 บาทขอเป็นเงินสดนะฮะไม่เอาแอปเป๋าตังนะฮะไม่เอาแอปเป๋าตังแล้วก็ไม่เอาคนละครึ่งนะฮะ15 ล้านคนต้องใช้เงินประมาณ 75,500 ล้าน นะฮะประมาณ 75,000 ล้านนะครับขอเป็นเงินสดทุกสาขาอาชีพนะครับ แล้วก็สิ่งที่ รัฐบาลต้องดำเนินการต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเงินจำนวนประมาณ 75,000 กว่าล้านบวกชดเชยเยียวยาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็น่าจะประมาณสักแสนกว่าล้านด้วยกันน่าจะไม่เกิน 150,000 ล้านด้วยกันนะครับอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสั่งการไปยังที่กระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครนะฮะ ท้องถิ่นนะครับ ให้นำเงินจ่ายสะสมไปซื้อ ข้าวปลาอาหารคอย เหมือนตั้งโรงทานให้ประชาชนมาหยิบแล้วเอาไปทานที่บ้านนะครับ ในพื้นที่ กรุงเทพและปริมณฑลเพราะว่าเงิน 5,000 บาทที่จะเสนอเยียวยา มันต้องรออนุมัติรอสบคเสนอรอครม.อนุมัติมันต้องใช้เวลาพอสมควรอันที่2ก็คือให้รัฐบาลเนี่ยออกมาตรการให้สถาบันการเงินหยุดผ่อนบ้านผ่อนรถเงินกู้ต่างๆเป็นระยะเวลาอย่างน้อยประมาณ3เดือนด้วยกันสำหรับพื้นที่ที่ประกาศล็อกดาวน์นะฮะ6จังหวัดด้วยกันขอให้คิดอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดนะฮะต่ำสุดค่าไฟน้ำแล้วก็ค่าโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในช่วงนี้อย่าไปตัดเขานะครับให้เขาใช้บริการฟรีอัตโนมัติไปก่อนนะครับอัตโนมัติไปก่อนสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา33 39 40ในพื้นที่6จังหวัดนี้ ขอให้ ทางกระทรวงแรงงานและรัฐบาลเนี่ยไปคุยกันแล้วก็ให้ผู้ประกันตนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย หยุดจ่ายเงินสมทบทั้งผู้ประกันตนและนายจ้างเป็นระยะเวลา3เดือนคือไม่ต้องจ่ายเลย เรื่องวัคซีนนะครับขอให้รัฐบาลเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยหยุดสั่งซื้อชิโนแวคนะครับหยุดสั่งซื้อชิโนแวคหรือชะลอไปก่อน แล้วก็เร่งรัดให้นำไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้ามาในประเทศด่วนแล้วฉีดให้ประชาชนในประเทศ ทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะ69ล้านคนต้องชาวต่างด้าวด้วยถ้าฉีดเฉพาะคนไทยปรากฏว่าต่างด้าวประมาณอีกประมาณ10ล้านคนไม่ได้ฉีดไม่มีผลครับเดี๋ยวติดกันเหมือนเดิม แล้วเวลาสั่งเนี่ยให้สั่งทีเดียวไปเลย240ล้านโดส สถานการณ์ในอนาคต เมื่อการดำเนินการของนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาประมาณ7ปีครึ่งนะครับเต็มที่แล้วผมก็ขอเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยในเมื่อมีผู้ติดเชื้อตายขนาด 2,500 กว่าคน ทั้งที่พวกเขาน่าจะอยู่กับครอบครัวได้อีกหลายปีจำนวน 2,500 ศพซึ่งมีจำนวน ผู้ตายมากกว่าสงครามปราบคอมมิวนิสต์ของประเทศไทย 18 ปีตอนนั้นตายประมาณ 1,800 คน ก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีลาสิกขาบทเข้าไปอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพักบวรพระพุทธศาสนาแล้วก็บวชไม่สึกจนกว่าจะสิ้นลมหายใจอย่างน้อยก็บวชให้กับผู้เสียชีวิต 2,500 กว่าศพชดเชยที่บริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วทำให้พวกเขาตายก่อนวัยอันควรอย่างน้อยบาปกรรมนี้จะได้ลดทอนลงไปไม่ติดไปถึงชาติหน้าส่วนตัวผมเองถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อบวชไปแล้วพ้นจากสถานะนายกรัฐมนตรีไปแล้วไปบวชวัดไหนผมจะตามไปบิณฑบาต99 วันติดต่อกันเพราะว่าเกรงว่า จะไม่มีคนไปบิณฑบาตให้อย่างน้อยก็ได้ ข้าวปลาอาหารจากผมไปบิณฑบาตทั้งหมด 99 วันด้วยคำสัตย์ว่าผมไปแน่นอนวัดไหนก็ได้นะครับวัดไหนก็ได้ส่วนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเอาเป็นว่าใครก็ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยทุกท่านที่จะมาเป็นคนต่อไปรับรองว่าดีกับพลเอกประยุทธ์ จันทรโอชาแน่นอนครับตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วเนี่ย พี่จ่ายไปพี่บริจาคไปทั้งหมด7เดือนนะ7เดือน 7 เดือนเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่รอบ บริจาคเข้าระบบไปทั้งหมด4เดือนด้วยกันประมาณ 400,000 บาท แล้วก็เอาเงินเดือนอีกประมาณ3เดือนเนี่ย บริจาคโดยตรงให้กับพี่น้องประชาชนซื้อของไปแจกนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็พี่เอง ก็ได้รับเงินเดือนปกติแล้วช่วงนี้เดือนนี้ก็ซื้อของบริจาคช่วยพี่น้องประชาชน โดยตรงแต่สมมุติถ้าจะบริจาคเข้าไปที่สำนักนายกรัฐมนตรีก็เกรงว่า คือก็มีนายกรัฐมนตรีกับครม.บริจาคอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตัวของพี่เองเนี่ย พี่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมทั้งบริจาคสิ่งของแล้วก็ช่วยทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ2 ครั้งก็ถือว่าไอ้เงินเดือนเนี่ยมันคงหมดไปนานแล้วนะครับเงินเดือนคงหมดไปนานแล้ว ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือหน้าที่ของผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกมานะครับแต่ส่วนที่จะให้ไปบริจาคร่วมกับนายกรัฐมนตรี ผมคงไม่ทำแล้วครับเพราะกลัวว่าชาติหน้าจะต้องเกิดมาด้วยมาเจอกันอีกนะครับ เพราะถ้าไปทำบุญกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเกิดชาติหน้ามาร่วมกันอีกไม่ไหวนะฮะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ